เออตกฝั่งนู้นตกฝั่งนู้นไม่ได้ไม่ได้ขี่รอบช้าๆหน่อยโอ้นั่น โอ้โหล้นปากเลย ล้นปาก
เย้
โอ้โห
น่าจะไม่น่าจะไม่พอนะ
โอ้สวยมาก สวัสดีครับ วันนี้ มีเหตุด่วนครับเพื่อนๆ แผนเราถูกรถเหยียบครับ ไหนครับพี่ปื้มสะพานถึงกับพังไปหมดเลยนะเพื่อนๆวันนี้เราก็ต้องมีภารกิจที่จะต้องกลับมาเปิดแผ่นปูนอีกแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ซ่อมแผ่นปูนนะ
อ่าตอนนี้ซ่อมแผ่นปูนที่เราไม่ได้เล่นมานานครับภารกิจแรกให้เอารถดัมไปเอาทรายมาก่อนครับเพื่อเทรองพื้นครับ ทรายอยู่ตรงไหนครับ
อยู่นู่นอยู่กองชายตรงนั้นเลย
โอ้ อ๋อนี่รถโม่คันใหม่ด้วยนะครับไม่เคยเทปูนเลยวันนี้จะเทปูนเป็นครั้งแรกด้วยขอไม่ต้องเยอะนะสักครึ่งดัมพอ มีแมคโครไหมโหมีแมคโครเยอะเลย
เอาอันไหนดีเอาเอาคันนี้
โอ้เอาคันน้ำเงินเลยมันเลย เอาสักครึ่งดำพอนะ โอ้วันนี้ทรายละเอียดมาก อ่า
อันนี้มันตักได้น้อยเนาะ
เหรอ
อันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวดูเสียงนะ
อ๋อเสียงหนึ่งตึกเลยเหรอ
ไหม ใช่
พอแล้วมั้งพี่ปื้มเราใช้ไม่เยอะ
พอพอแล้
พอแล้วไปเลยไหวไหมเนี่ย
ว ว่าน่าจะไหวอยู่นะ
รถดำแรงอยู่แล้วใช่ไหม
แจ้งแล้ว
ไปเลย โอเคโอ้สบายมาก รถดำคันนี้ ไปเลย เข้าไปเทตรงแบบ สะพานเราเลยนะพี่ปื้ม ไปไปไปถอยเข้าหรือยังไงครับ ถอยเข้านะ ถอยเข้านะ ถอยเข้าทางนี้ทางนี้ดิเททางนี้ ทางนี้เทได้เหรอ เทได้เหรอ ถอยหลังยาวมาเลย ได้ไหมได้ไหมรอลุ้นกันนะเพื่อนๆ ระวังตกระวังตกนะระวังตกนะ <laughs> แกอ้างว่าขึ้นไม่ได้นะเพราะรถดำแรงนะ เลยมันเลยมาแล้วครับมาแล้วครับ อ๋อ เฮ้ยติดไหมติดไหม
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด โอ้เดินหน้านิดนึงเอาไม่เป็นไร เอาแล้วเทไม่ลงแล้วเอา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  โอ้ลงแล้ว หกนิดนึงหมดแล้วโอเคไป รถโม่รถโม่ประจำที่ครับรถโม่ประจำที่ปูนผสมพร้อมแล้วเอามาเลย จำวิธีเข้าได้หรือเปล่านะ ดูครับเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า
พี่ปื้มรู้รู้ประสบการณ์มาแล้วนะ
เอาเบาเสียงแบบดับเสียงมันหน่อยเสียงมันดังครับ แต่เราคุยกันไม่รู้เรื่องถอยเข้าไปเลย อ่าคันนี้มีรอบช้าอย่าปื๊ดอย่างเดียว แรงก็มีรอบช้าครับอุ้ยเดี๋ยวหน้านี่เดี๋ยวไอ้ รอบช้ารอบช้า เอ้ย <laughs> โอเค
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงเอาขยับด้วยมือก็ได้อะ
เฮ้
โอเคเอาพ่อปัดโม่ให้เอายางปัดแล้วนะ โอ้โห เทแรงมากน้ำปูนไหลหกเลยอ่ะ เทลงไปอีกโอเค
พี่ป้อมเลยนะ
เอาเยอะๆเลยเอาเต็มโม่เลย โอ้โห โอ้ล้นแล้ว เหมือนจะล้นแล้วนะ ขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่ง โอเค อ่ะล้างมือก่อนล้างมือก่อนดูที่รถโม่แรงจะไหวเปล่าไหวเปล่า
แรงจริง
แรงจริงใช่ไหมถ้าเป็นคันตะก่อนนู้นจะอืดๆครับคันนี้แรงเลยครับไป อะไรโอ้ยปูนออกบนทางเลยอ่ะอย่าออกตัวแรงปูนเราเยอะนั่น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  ไปไปไป
มันหยุดอ่ะ
หยดตลอดทางเลยอ่ะ
ตลอดทางเลย
นี่แหละโอ้โหใส่ปูนมาเยอะเกิน เดินหน้าไปไกลแล้วถอยมาเลย <laughs> ดูดิ เป็นทางเลย ดูดิโอ้โหหกหมดแล้วเย็นเย็นรถโม่ ปูนหกอ้าว
รถโม รถโมรีบรถโมรีบ
รถโม่รีบทำเที่ยวใช่ไหม อะไรระวังอย่าเบียด อย่าเบียดนี่นะโอ้ตกฝั่งนู้นตกฝั่งนู้นไม่ได้ไม่ได้เหยียบ
คันหลัก คันหลัก
เหยียบตรงปูนทางนี้ขึ้น
คันหลักคันหลัก คันหลัก
วิ่งรอบช้าหน่อยวิ่งรอบช้าหน่อยซิ่งยังเลย
ชิงเลยชิงเลย
วิ่งรอบช้ารอบช้าอ้าย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเกือบเกือบ
เกือบไปแล้ว
พลังยาวยาวใช่ไหม ยาวเลยไหม
เบียดเบียดหรือเปล่าโอเคโอเคได้เยอะ
ยาว
ได้นั่นแหละสวยแล้ว
สวยสวยสวย
สวยสวยล้อตรงล้อตรง
จ้าสวย จ้า
โอเคโอเค
มาเลย
ขายโม่ได้เลย เอาให้หมดเลยนะครับ โอ้โหลงเร็วมาก โอ้ปูนกำลังดีเลยอ่ะ
เย้
โอ้โห
น่าจะไม่น่าจะไม่พอนะ
ไม่พออยู่แล้วครับต้องโหลดประมาณ สามสี่ รอบอะครับ ย้ายมาเทตรงนี้นะครับโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหแสดงว่าใส่มาเยอะจริงครับ โอ้โหลงอย่างรวดเร็ว เอาให้หมดเลยนะรีบไปโหลดคันใหม่รอบใหม่ ปูนไม่พออยู่แล้วครับ ปุ๊ก ก้อนหนึ่งก้อนติดก้อนติดร่วงยัง ร่วงแล้วถอยไหมถอยไหม
ถอยถอยถอยนิดนึง
ถอยนิดนึงใช่ไหมโอเคยัง เออเอ หมดยัง
ยังไม่หมด
โอ้ยังไม่หมดเลยอ่ะเพื่อนๆ
เย้
สุดยอด หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ เติมน้ำที่แทนไปเติมน้ำที่เพน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร อ๋อล้างรางเทปูนต้องล้างข้างนอกนะอย่าไปล้างที่เพนเอ้ยอย่าไปล้างที่ไซต์งานนะ
ใช่
เดี๋ยวจะไปผสมปูนอ่ะเอารถไปกลับไปโหลดปูน
โม่รอบสอง
ปั่นโม่เลยไหม
ไปเลย
เอ๊ รอบนี้เหมือนจะเหลวเกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ล้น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  ล้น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 พอแล้วพอแล้วล้น โอ้โห ดูดิล้นเต็มเลย
จะเทออกทำไมเล่า
ไม่ได้เทออกมันล้นพี่ปื้มเทเร็วเกิน ปูนรอบนี้มันเร็ว
น้ำน้ำน้ำล้าง
โอ้โหดูดู ดู
อามา
ดู โอ้โหเละไปหมดเลยอย่าเพิ่งล้างไปไปเทก่อน โอ้โหดูดิยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้ my
โอ้ my god ขึ้น ขึ้นสะพานได้ไหมน่ะ
โอ้ my god
โอ้
โอ้ my god
ถนนดำหมดเลย
นั่นมอลี่
เฮ้ยอย่าอย่าขึ้นเนินยิ่งหก โอ้โห
รถ
เฮ้ย รอบช้าขอรอบช้าๆอ่าจะชัวร์หน่อยอ่า ค่อยๆค่อยๆปูนหกเยอะโดนปรับนะ
ฮะ
อ่ะเอามา
เจ้าผมใส่ปูนมาเยอะ
เหรอเทถอยดิ คนแพ้นไม่ดีใช่ไหมโหลดปูนใส่เยอะ โอ้โหลื่นเลยอ่ะ ลื่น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 
จะตกแล้ว
จะตกแล้วเดินหน้า เดินหน้า
อีกอีกอีก
เดี๋ยวแบบหักเดี๋ยวแบบหักเดินหน้าไป
บื นบานบืน บืน
โอเคพอ
ไปเลยค่ะ
หยุดคลายแล้วบอกนะ หมดยางหมดยาง
ถอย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 
ยังไหลอยู่เอ้ยอย่าล้อลงล้อตกไปแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
ยังได้อยู่ใช่ไหม
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
แต่ในโม่เหมือนจะหมดแล้วนะ
ไอ้รถว่ายกล้อยกล้อบิน
รถโม่ยกล้อเลยเหรอ
ใช่ยกล้อบิน
เอากลับไปเอาปูนใหม่รอบนี้เอาผสมมาเหนียวเหนียวหน่อย โอ้โห ล้นปากเลย ล้นปาก
หยุดหยุดโม่หยุดโม่
ล้นปากเลยเสียของหมดเลยอ่า
โอ้โห ว้าว
ขี่รอบช้าๆหน่อยปูนหกขี่รอบช้าๆหน่อยโอ้โหนั่น โอ้โห ปูนสาดกระจายเลยโอ้โหปูนรถโม่หนักมากตอนนี้
รัดรัดโม่หนักมาก
หนักมาก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอเฮ้ย
ความเร็วสูงความเร็วสูงสุดนะ
พ่อบอกแล้วนั่นโอ้ปูนไหลปูนไหล ไปล้างมือก่อนไปล้างมือก่อนไปล้างมือก่อน อะไรแบบนั้นแหละ อ๋อ โอเค มา น่าจะได้ปูนเยอะอยู่นะแต่ก็หกไปเยอะครับระหว่างทาง มาแล้วเหนียวเหนียวเลยอย่ามือไปลอง เปลี่ยนจากรถโม่เป็นรถดั้มบ้างดีกว่าสักรอบหนึ่งเนาะ ได้ไหม
ได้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 
เนาะ รถโม่เริ่มไม่ทันใจแล้วก็อยากได้รถดั้มสักรอบหนึ่ง อ่ะ
ไม่
ยังไม่หมดนะรถโม่น่ะเอารถโม่กลับเลยเหรอเอาไปเติมน้ำด้วยนะรถดั้มบ้างครับ จะหกไหมนะปูน หกนะเพราะว่า
มันไม่หก
เหรอ
อีกนิดนึงไหม
อีกนิดนึงนิดนึงเอากลางๆหน่อย กลางๆกลางๆโอเค เอาเต็มดั้มเลยครับ โอ้โห ลงไปดั้มแล้ว โอ้โหพี่ปื้มใช้ที่ตักมาเลยเหรอมันตักยาก ถังมันใหญ่ไป อะไร โอ้โห โอ้ อีกหน่อยอีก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 ยังไม่เต็มดัมเลยโหไม่หกจากดัมเลยอ่ะ
พอยัง เหรอ
โหดมาก
โหดมาก
พอพอเต็มดัมแล้ว ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วโอเคพอ โอ้โห
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เต็มดำแล้วไปโอ้โหดูดิเพื่อนๆ โหดมาก ระวังหกนะโอ้โห
ไปไปเตงไปเวงเวงเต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 ง
<laughs> ดูดิเพื่อนๆไม่หกด้วยนะ ไม่หกด้วยอ่ะ อย่าให้ล้มเด็ดขาด
เฮ้ยอย่าให้ล้มเด็ด
ถ้าล้มคือหกหมดรถดำเลย ถอยถอยถอย วิ่งวิ่งรอบช้าไงหนักมาก ค่อยๆเดินหน้ามา เดินหน้ามาทางนี้เลย เดิน เดินหน้ามาทางนี้ดิไม่ต้องขึ้นถนนแล้ว เดินหน้ามายาวเลย อะไรครับ
โอ้ย
เฮ้
ยาย
ห้ามล้มเด็ดขาดอย่าอย่าอย่า
อย่าตอนนี้นะอย่าล้มตอนนี้นะ
เฮ้ย เริ่มหกแล้วปูนเริ่มหกแล้ว พี่ปื้มโยกหลายทีปูนเริ่มหกแล้ว
ไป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 
เอ๊
น้ำเลย
ดำได้เลย อู้สวยมาก เอ้ย ยกดำได้อีกไหมไม่ได้แล้วเหรอ ไปเอาน้ำมาหน่อยไปพี่ปื้ม ยกดำค้างไว้ อ่าเอาน้ำมาเติมหน่อยเทงแดงบนโอเคพอ พออ๋อ น้ำเยอะไป อ่าเดี๋ยวปาดปูนกันหน่อยครับ
ปาดมาปาดมา
ปาดมาปาดมา
ปาดมาปาดมาปาดมา
ปาดมาเยอะๆอย่างนี้ปาดอย่างนี้ อึ๊บ ปาดมาอย่างนี้เลย นี่เลย นี่ครับตรงนี้เรา ตรงนี้มันล้นถนนเกินไป ปาดมาอย่างนี้ปุ๊บ เหมือนจะพอแล้วเนาะ
อันนี้น้ำมันมันอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปตักออกเดี๋ยวน้ำจะแห้งไปตามปูนเองครับ อ่ะวันนี้ก็ภารกิจเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีกับการเทปูนด้วยรถโม่แล้วก็ รถดำโอ้โห เหลือคราวหน้าอีกนิดหน่อยนะต้องรออันนี้แห้งก่อนนะพี่ปื้มเนาะเราจะเทตรง slope ลงสำหรับทางขึ้นนะ วันนี้เราก็ได้ประมาณนี้แหละอ๋อพี่ปื้มระวังเละ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวังว่าเพื่อนๆจะหายคิดถึงรถโม่นะ บ๊ายบายสวัสดีครับ